สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้น้องเซด้าหลับไปนะคะ ทุกคนเพราะว่า เอมาทำความสะอาดที่ร้านตุ๊กๆนะคะ เอก็เอาน้องเซด้ามาด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ แล้วก็ ที่บ้านไม่มีคนอยู่นะคะ เพราะว่าคุณย่าของน้องเซด้าเขาไปที่สวน แล้วก็ส่วนคุณพ่อน้องเซด้าไปทำงานที่บริษัทนะคะ แล้วก็เขาจะเลิกงานตอนบ่ายสองโมง แล้วก็น้องเซด้าก็หลับไปเลย <laughs> เอก็โทรบอกพ่อน้องเซด้าแล้วนะคะ ว่าน้องเซด้าหลับแล้วให้มารับที่ร้านอาหารที่ตุกตุกนี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวประมาณสิบนาทีนะคะพ่อน้องเซด้าก็จะขับรถมารับหลังจากเลิกงานนะคะ เอก็จะนั่งรอที่นี่ไปก่อนนะคะ ทุกคน ก็วันนี้นะคะ เอจะมาบอกว่า เมื่อวานเอได้ไปฉีดวัคซีนมานะคะ วัคซีนต้านโควิดนะคะ ก็เป็นวัคซีนเข็มแรกที่เอได้รับที่นี่นะคะ ก็สำหรับอาการของเอโดยรวมแล้วนะคะ ทุกคนก็เอก็ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ ไม่มีอาการคลื่นไส้ ไม่มีอาการปวดหัว หรือว่าอยากจะอะไรทั้งนั้นนะคะ แค่มีความรู้สึกว่าเจ็บหน่วงหน่วงนิดนึงตรงแขนข้างซ้ายที่โดนฉีดวัคซีนนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นอาการปกติของเอนะคะ วัคซีนที่เอ ได้รับก็คือเป็นวัคซีนยี่ห้อโมเดอร์นานะคะ ก็ที่ Switzerland ก็จะมีแค่สองตัวนะคะ ก็คือโมเดอร์นากับไฟเซอร์นะคะ ก็จะเปลี่ยนกันฉีดก็คือไฟเซอร์หนึ่งวันโมเดอร์นาหนึ่งวัน แล้วก็ วันที่เอไปฉีดนะก็เป็นวันที่เขาเอาโมเดอร์นามาฉีดนะคะ เอก็เลยได้ตัวนี้มานะคะ ก็อย่างที่บอกก็คือไม่มีอาการเจ็บหรือว่า คลื่นไส้หรือว่าปวดหัวอะไรนะคะ ก็มีแค่อาการรู้สึกบาดเจ็บนิดๆตรงแขนข้างซ้ายเองแค่นั้นเองนะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนที่เอไปฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ ก็เขาก็ไม่ให้ถ่ายรูปนะคะ ทุกคนก็เลยไม่ได้เก็บรูปภาพมาฝากนะคะ ก็ตอนที่ไปก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจหลายชั้นมากเลยนะคะ เขาก็ตรวจสอบประวัติว่ามีใบประกันไหมอะไรไหมก็ผ่านไปอีกชั้นนึง เขาเจ้าหน้าที่เขาก็ยืนรอวัดไข้นะคะ พอวัดไข้เสร็จเขาก็ไปก็ก็เขาก็เอาตรวจ บัตรประกันของเราใช่ไหมคะ เอาไปเข้าเครื่องแล้วก็ตรวจว่าหมายเลขตรงกันไหมชื่อตรงกันไหมอะไรเสร็จ เขาก็ให้เข้าไปอีกหนึ่งชั้น เข้าไปอีกหนึ่งชั้นก็ไปยืนรอแล้วก็ถึงคิวเราก็เราก็ได้เข้าไปที่ห้องพอฉีดวัคซีนเสร็จก็เดินออกมา เดินออกมาเสร็จก็ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ เขาก็บอกคำแนะนำเราว่าถ้ามีอาการก็ให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็เขาก็ให้เราไปนั่งพักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ถ้าไม่มีอาการเวียนหัวหรือว่าอะไรเราก็ถึงจะออกจากเดินออกจากโรงพยาบาลแล้วก็กลับมาที่บ้านนะคะทุกคน ก็ <laughs> ไม่ได้ถ่ายรูปมานะคะ แต่ก็คือ คนจะเยอะมากเลยนะคะ นั่งรอฉีดวัคซีนนะคะ ก็คือวันหนึ่งก็ ก็น่าจะเป็นพันได้ไหมคะ ฉีดแต่ละวันนะคะ ก็คนก็ข้างรอข้างในก็คือนั่งรอเป็นคิวยาวเยอะมากเลยนะคะ แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานกันไวมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมี เจ้าหน้าที่หลายล็อกใช่ไหมคะ เพื่อที่บอกว่าอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มารับบริมารับวัคซีนนะคะ เขาก็มีประมาณ หกเจ็ดช่องแปดช่องได้ไหมคะ ก็เลยถึงแม้ว่าข้างในคนจะเยอะใช่ไหมคะ แต่ก็ ไวมากเลยนะคะ เอไปก็ประมาณแค่สิบนาทีก็ได้ฉีดแล้วนะคะ ก็ฉีดเสร็จก็กลับมาเลยนะคะทุกคน ก็จนถึงวันนี้นะคะ ก็ผ่านไปประมาณยี่สิบสี่กว่าชั่วโมง แล้วก็เอก็ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ ทุกคนก็ปกตินะคะ ก็นี่คือเอก็เลยมาอัปเดตอาการว่าหลังจากฉีดวัคซีนแล้วเป็นยังไงมาให้ทุกคนได้ฟังนะคะ
Zu letztes Jahr, zu dem Jahr.
อะไรวะ
ขี่บน
Ida.
เวียดนาม
This one too. No, this Bangladesh, this Vietnam. All my old customers.
เช็ดฟิวเวอร์
This is
ชิบ This one forty-four. Hmm? Mm-hmm. ลุกขึ้น เดี๋ยว ตอนนี้นะคะ เอพาเซด้าน้อยออกมาเล่นที่สนามอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็ เอเพิ่งกลับมาถึงบ้านเองนะคะ ก็เซด้าก็งอแงนะคะ อยากจะออกมาเล่นนอกบ้านนะคะ เอก็ เอก็เลยต้องรีบพาน้องเซด้าออกมาเล่นนะคะ เซด้าเล่นอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน เอยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะสำหรับอาการนะคะ ในขั้นแรกตอนนี้นะคะ ก็โดยรวมแล้วตอนนี้เอก็ไม่มีอาการอะไรนะคะ ทุกคนก็ปกตินะคะ แค่รู้สึกว่ามันเจ็บนิดๆตรงที่แขนข้างซ้าย เอฉีดข้างซ้ายตรงนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ามันจะเจ็บเจ็บแป๊บๆนิดๆนะคะ แต่มันก็ไม่ได้มาก ไม่ได้มีอาการเวียนหัว ไม่มีอาการคลื่นไส้หรือว่าอะไรนะคะ ก็นี่คือโดยรวมนะคะ เต็มเต็ม ว้าวอะไรคะลูกเนี่ยเป็นเต่าเหรอคะลูก
ไม่เอา
มีเต่าด้วยเหรอโอ้
ไม่เอา
เต่าใช่มีเต่า ดูสิดูอย่างเดียว ชุบไหนดูนี่ไงดอกไม้สีชมพูไหนพิงค์ไหนอ่ะ
จะมา
นั่นไงมีพิงค์ตรงนั้นนะ ไปดูพิงค์
ข้าปิง
เอาไปดูพิงค์ ระวังหนามด้วยนะ ดมสิดมหอมไหม ว้าว
เอา